สวัสดีครับท่านอาจารย์ปู่ที่เคารพ
เริ่มต้น
ผมรู้สึกมีความยินดีที่ท่านเข้ามาในกลุ่มสันติเมธีธรรมพร้อม อาจารย์ลุงบุญยอดด้วน ที่เข้ามาเป็นสมาชิกได้ยินได้ฟังกัน ท่านอาจารย์ปู่จะสาธยายทำเรื่องอะไรก็ขอเชิญนะครับจะเป็นสติปัฏฐานสี่จะเป็น
อริยะ
อริยสัจ อริยสัจ สัจธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับท่าน
สี่
เชิญเลยครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับถ้าจะให้ผมบรรยายก็ผมก็ ต้องบรรยาย ใน อนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระองค์ ที่ท่านได้มาตรัสรู้นะ ในเรื่องของคุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการ นั่นก็คือเรื่องของอริยสัจสี่นั่นแหละเนาะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ยพุทธองค์ก็ได้กล่าวไว้ว่าควรจะรู้ เรื่องของอริยสัจสี่ ถ้าไม่งั้นเกิดมาก็เสียชาติเกิดเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ปู่ก็จะ เน้นเรื่องของ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับอริยสัจสี่ ที่เรียกว่าคุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการนั่นแหละเนาะ แต่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย เป็นเรื่องจำเป็นของมนุษย์ทั้งหลายที่ควรรู้นะ ส่วนเรื่องทุกข์นี่ก็เป็นเรื่องของ ไตรลักษณ์นั่นแหละนะที่เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นนะ เพราะเรื่องของสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยที่เกิดมาเนี่ย มาเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องเสื่อมเสื่อมแล้วมันก็ดับ พอมันดับแล้วมันก็เป็นอนัตตาเนาะ เพราะนั้นเรื่องทุกข์เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์นะ ยึดในสิ่ง ทรัพย์สมบัติต่างๆที่นอกกายก็เป็นทุกข์ ยึดกาย ที่เรียกว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็เป็นทุกข์ เพราะนั้นเนี่ย กายทั้งห้าที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยเนาะ ที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ถ้าเรายึดจุดใดจุดหนึ่งมันก็เป็นทุกข์เนาะ เพราะนั้นเรื่องทุกข์เนี่ยพระพุทธองค์ก็เลยอยากให้ ทุกท่านเนี่ยมารู้นะ ทุกข์ในอริยสัจสี่เนาะ ส่วนสมุทัยนิโรธเนี่ยเนาะ อีกสองธรรมธาตุนี้นะที่พุทธองค์ได้ บัญญัติบัญญัติไว้เนี่ยเนาะ ก็เป็นเรื่องของ เกิดดับของสรรพสิ่งนั่นเองเนาะสรรพสิ่งนั้นก็รวมทั้งขันธ์ห้านี้ด้วยเนาะ แล้วก็ขันธ์ห้าของทุกสรรพสัตว์ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้ทั้งสามอย่างนี้แล้วเนี่ยเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธเนี่ยเนาะ ก็ควรจะต้องมา มรรคด้วยเนาะ มรรคนี่ก็คือเป็น มรรคแปดที่เรื่องเป็นเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเนาะ สองข้อแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัญญาเนาะ ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี่แหละเนาะ สามข้อกลางนี่ก็เป็นเรื่องของศีลเนาะ ส่วนสามข้อสุดท้ายเนี่ยเนาะก็เป็นเรื่องของ สมาธิเนาะ เมื่อมีศีลมีสมาธิเนี่ยปัญญามันก็เกิดในสองข้อแรกเนาะ เมื่อปัญญาเกิดแล้วเนี่ยเราก็จะพัฒนาเนี่ย สติกับปัญญาเนี่ยนะ สติมันก็เกิดมาด้วยเนี่ยพัฒนาก็สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ทีนี้จะพัฒนาให้สูงยิ่งขึ้นไปได้อย่างไรเนี่ยแล้วจะมารู้มรรคได้อย่างไรเนี่ย เราเริ่มแรกเราก็ต้องมีศรัทธาก่อนเนาะ เมื่อเริ่มแรกจะมีศรัทธาได้เนี่ยก็ต้องคบสัตบุรุษก่อนเนาะ เพราะสัตบุรุษเนี่ยท่านก็จะรู้ในเรื่องของ ว่าจะศรัทธาอย่างไรเนาะ เมื่อมีศรัทธาแล้วเนี่ยเนาะ เราก็จะไปมีศีลมีสุตตะมีจาคะมีปัญญาขึ้นเนาะ เมื่อมีปัญญามีสติแล้วเนี่ยเนาะเราก็จะพัฒนาไปสู่8ขั้นตอนของ คุณธรรมอันประเสริฐ4ประการ ในเรื่องของ คุณธรรมที่เราจะได้มาก็คือเรื่องของ โสดาสกทานาคา อรหัตผลเนาะ ขั้นตอน ของ8ขั้นตอนของ4คุณธรรมนี่มันก็มีอยู่ว่าเราจะต้อง ขึ้นขั้นจาก ที่เราศรัทธาเนี่ยเนาะ ขึ้นมาเป็นโสดาเนาะ ก่อนจะขึ้นมาโสดานี่คุณธรรมของโสดานี่เราก็ต้องมีโสดาปฏิมาก่อนเนาะ เมื่อเราปฏิมาแล้วเนี่ยนะ เราก็จะรู้ตัวรู้ชั่วรู้ดีว่าเราเนี่ย คุณธรรมในตัวเราที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยมันได้ผลหรือยังเนาะเมื่อมันได้ผลแล้วเนี่ยก็เท่ากับโสดาปัตติผลเกิดขึ้นกับเราแล้วเนาะ เมื่อโสดาปัตติผลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะ เราก็มา ดำเนินการ ในเรื่องของสกทาปฏิมักเนาะ เมื่อ การปฏิบัติโสดา สกทาปฏิมักเนี่ยเนาะ เราก็จะรู้ว่าเราเนี่ย ปล่อยวาง ในเรื่องของ จาคะเนี่ยที่เรียกว่า วัตถุทานธรรมทานอภัยทานเนี่ย ได้แค่ไหนเนาะ ก็ประมาณว่าถ้าเราได้สัก ที่เรียกว่า 25% นะครับ แต่ก็ยังหลงเหลือเป็น กิเลสตัณหาอยู่ประมาณ 75% เนี่ย แต่ละไปได้แล้ว25% เนี่ย ก็ถือว่า ในเรื่องของ สัญญชน์เบื้องต่ำ ในข้อที่4นะ ตอนที่ได้โสดาเนี่ยข้อที่1ที่2ที่3เนี่ยเราก็ต้องได้ด้วยเนาะ เมื่อขึ้นมาสกทาเนี่ยก็ข้อที่4ข้อที่5นี่ก็เริ่มจะได้เนาะ แต่ถ้าหากว่าได้เนี่ยเนาะเราก็จะได้ไปถึงอนาคาด้วยเนาะ ส่วนอนาคานี่ก็ต้องมีปฏิมัก ในระหว่างปฏิมักเนี่ยเราก็ต้องลดละ เลิกจาคะ ลดจาคะไปได้ถึง 75% นะ เหลือก็เอาไว้กินไว้ใช้สัก 25% เนาะในเรื่องของ วัตถุทานธรรมทานอภัยทานเนี่ยนะ เมื่อลดละได้แล้ว 75% เนี่ยเราก็พึง พยากรณ์ตนและตนเองได้เลยว่า ตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของอนาคาปฏิผลแล้วเนาะ ก็ยังเหลือ อรหัตมรรค แล้วก็อรหัตผลเนี่ยเนาะ ไอ้ 25% ที่เราหลงเหลือเอาไว้กินไว้ใช้เอาไว้เสพเอาไว้สุขเนี่ยเนาะ เราจะสามารถละได้ไหมถ้าหากว่าเราเนี่ยละมาได้หมดเนาะ นั่นแหละเราก็พึง พยากรณ์ตนและตนเองได้เลยนะ ว่าเราเนี่ยประสบผลสำเร็จของ อรหัตมรรคแล้วเนาะ เราก็จะ ได้อรหัตผลซึ่งไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในจิตในใจใน ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราสละไปหมดแล้วเนี่ยนะ รวมทั้งจาคะ ที่เรียกว่า วัตถุทานธรรมทานอภัยทานเนี่ยนะ จนหมดสิ้นแล้วเนี่ยนะ นั่นแหละเราจะได้แล้วอรหัตผล แล้วก็เราก็ยังมี จิตที่เรียกว่าเป็น สมถวิปัสสนาเนาะ รู้ อานาปานสติ แล้วก็ปฏิบัติ กายคตาสติ ที่เรียกว่าคุณธรรม อันประเสริฐนี่ก็บริบูรณ์สมบูรณ์เนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับสาธุครับ ท่านวินัย
ครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ปู่ ที่
ดีครับยิน
ท่าน สละเวลาการสาธยายธรรมนำสุข นี้แด่มวลชนนะครับขออนุโมทนาสาธุการ ดีมากเลยครับ
ครับเก็บไว้ดีนะครับ
รู้สึกว่า สมบูรณ์สมบูรณ์มากเลยครับ
ส่งมาให้อาจารย์ปู่
ครับครับ
ส่งมาให้อาจารย์ปู่ฟังมั่ง
ครับเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งฟังในห้องนะครับขอบคุณครับ เดี๋
ครับ
ยวจัดมันอาจจะไม่เกินชั่วโมงครับที่จะอัดเข้า เว็บเข้าอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ